ภูเขาหินน้อยๆไม่ได้ตายนะคะเนี่ย มันแค่นอนหลับไหลไป อันนี้เป็นบ้านนะคะที่เขาอยู่ริมทะเลสาบ นี่คือบ้านเพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูทะเลสาบนะคะ โอ้ยน้ำมันขึ้นนะเนี่ย ทะเลสาบน้ำขึ้นค่ะ เคยมาเมื่อตอนหน้าร้อนค่ะ ตอนนี้ เอ่อกำลังน้ำแข็งกำลังละลายเลย น้ำเย็นมาก เดินไม่ได้แล้ว ถ้าเป็นน้ำแข็งมันก็ยังเดินได้ อันนี้มันผสมกันค่ะ น้ำแข็งกับน้ำ หนาวหนาวหนาวอืมโอ้ยตรงนั้นเป็นน้ำแข็งโอ้ นู่นไกลออกไปโอ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนาะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้ว คงจะสวยค่ะ นี่ อันนี้เป็นบ้านนะคะที่เขาอยู่ริมทะเลสาบ นี่คือบ้านเพื่อนค่ะ สวยมาก หน้าร้อนนี่คือเขาจะออกมาว่ายน้ำตรงนี้กันค่ะ ก็คือเดินออกมาจากบ้านก็คือกระโดดลงมาเลย เล่นน้ำก็นู่นค่ะว่ายไปถึงตรงนู่น แล้วเขาก็จะมีเรือด้วยนะคะ แต่ว่าเรือไม่รู้ไปไหนแล้วสงสัยเอาไปจอดไว้ ปกติเขาจะจอดเรือตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งค่ะ เขาก็คงจะเอาเรือไปจอดไว้ที่อื่น นี่ค่ะ ไปทางนู่นก็คือขับเรือไปนู่นเลยค่ะ แล้วเขาก็จะไปตกปลานู่นทางด้านไกลๆนู่นค่ะ <laughs> อันนี้ยังเป็นน้ำแข็ง เดี๋ยวลองเอาขาลงไปดู เอ้ย โอ้ย เป็นน้ำแข็งค่ะ เดินได้ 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 แต่ลื่น เดินลื่น
Mama, mama,
<laughs> เหมือนที่ออกกำลังกายเลยโอ้
Att man får två såna här.
นี่ค่ะ สวย มีเสียงนกด้วย ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านคนเหมือนกันนะคะ เวลาหน้าร้อนเงี้ยเขาก็คือจะมาอาบแดดเหมือนกัน ฝั่งเราก็อาบแดดเจอกัน ทักทาย มีปลาด้วยนะคะ ปลาตัวเล็กๆ ถ้าเกิดว่าเราแบบขนมปังมาโยนเงี้ย มันก็จะมาตอดกินเต็มเลยค่ะ แล้วก็มีหอยด้วย ช่วงหน้าร้อนค่ะมาจับหอยเยอะมากเลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันทานได้หรือเปล่า ก็เลยไม่ได้เอากลับมาบ้านค่ะ จับขึ้นมาเล่นๆแล้วก็ปล่อยลงไปเหมือนเดิม เป็นที่ แช่น้ำร้อนนะคะ นี่ จะมีแช่น้ำร้อน นี่ค่ะที่แช่น้ำร้อนของเขา แสบตาเลย อันนี้ก็ที่นั่งเล่น ที่นั่งเล่นค่ะ อันนี้จะเป็นต้นแพรนะคะ ต้นลูกแพรนะคะ นี่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยคือเยอะมาก ตอนนี้มันก็ เริ่มจะเป็นตุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวมันก็จะงอกแล้วค่ะ ช่วงหน้าร้อนก็ชอบมาเก็บนะคะ เขาบอกว่า เจ้าของบ้านบอกเก็บไปได้เลย เยอะแยะ เยอะค่ะ อีกประมาณ สองเดือนค่ะ หน้าร้อน แล้วก็มาเก็บ
Mamma, kastar du här på mig?
เดี๋ยวก่อน Vänta lite อันนี้ อันนี้จะเป็นต้นแอปเปิ้ลนะคะ ต้นแอปเปิ้ล นี่ อันนี้ก็ ลูกเยอะเหมือนกัน อันนี้ก็มาเก็บค่ะ แต่ คนที่นี่จะปลูกแอปเปิลเยอะนะคะ ตามบ้านเนี้ย แต่ว่าไม่ค่อยทานกัน ร่วงกัน ร่วงระนาวเลย อันนี้ก็แอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล นี่ อันนี้ก็ลูกเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนมากจะเก็บแบบว่าลูกที่มันยังไม่สุกอะค่ะ ก็คือเอาไปดอง อร่อยค่ะ มันจะเหมือนมะม่วงดองเลย บรรยากาศสวยค่ะ เหมือนแบบในหนังเลย อันนี้ก็จะเป็นบ้านเขานะคะ ส่วนมากบ้านทางชนบทอย่างเงี้ยเขา จะทาสีแดงค่ะ สีแดง ตรงนู้นก็สีแดง สีแดงสวย ตรงนู้นก็จะเป็น โรงนาของเขานะคะ เพราะว่าเขาแบบ เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนแบบนั้น แดงเห็นไหมคะ ต้นนั้นนี้นะคะเขาเรียกต้นวีนแบร์ค่ะ เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าตายนะคะ คือมันนอนหลับค่ะช่วงหน้าหนาวเนี่ย เดี๋ยวหน้าร้อนนะคะ จะเกิดใบแล้วก็ลูก อันนี้คือลูกแห้งๆของมัน อันนี้ก็อร่อยนะคะ มันจะเปรี้ยวๆค่ะ ชอบเอามาคลุกกับพริกเกลือค่ะ เปรี้ยวอร่อย เดี๋ยวหน้าร้อนนะคะ เราก็คงจะได้ถ่ายให้ดูกันตอนที่มันเป็นลูกแล้วก็เป็นใบเขียวๆค่ะ มีสามต้น กินไม่หมดเลยค่ะ เยอะมาก อันนี้จะเป็นตู้ไปรษณีย์นะคะ ของหมู่บ้าน คือเวลาเขามาส่งจดหมายเนี่ยเขาก็มาส่งที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ แล้วก็พวกที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ก็คือจะออกมาเปิดดูเองอะค่ะ อันนี้บ้านนะคะต้นไม้มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ยังไม่มีใบเลย แต่ว่ามันขึ้นเป็นตุ่มๆแล้วค่ะ คือเริ่มจะออกใบแล้วเนาะ ถ้าเกิดร้อนกว่านี้ก็คือจะมีใบแล้ว โอ้ย ขึ้นไปนะมันลื่นนะเนี่ย มันลื่นนะเนี่ยโอ้มันมีน้ำไหลลงมา
เขาหินน้อยๆ
มันลื่น เป็นหญ้า มันเป็นหญ้ามอสค่ะ ขึ้นไปได้แล้ว ลงตรงนี้ง่ายกว่า มีเป็นชั้นๆค่ะ ข้างบน เมื่อกี้ที่ขึ้นไปมันทางมันชัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นสีแดง บ้านเขาจะเป็นสีแดงค่ะ อันนี้จะเป็นโรงนาเดินเล่นอากาศดีๆ อุ้ย พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว อันนั้นอะไรโอ้ เหมือนห้องน้ำเลย <laughs> นู่นเขาเล่นอะไรกันโอ้ เดินเล่น แดดไม่แรง เดินได้เฉพาะตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวสักพักนึงถ้าพระอาทิตย์ตกดินก็คือจะหนาวแล้ว